จ้าป้าเกดมาอีกแล้วจ้า ป้าเกดจะมาแกงหน่อไม้ให้กินนะจ้า แกงหน่อไม้นัวๆจ้า ภาคกลางเขาจะเรียกว่าแกงเปิดนะคะ ภาคบ้านเราเรียกว่าแกงหน่อไม้เด้อค่ะ ป้าเกดก็สิ ซอยค่ะซอยเอานะคะ ป้าเกดไม่ชอบสับค่ะซอยค่ะมันจะได้เคี้ยวได้รสชาติค่ะ นะคะ หน่อไม้เพื่อนเอามาให้จ้า หน่อไม้อ่อนดีจังเลยจ้า หน่อไม้ไผ่หวานจ้า หน่อไม้ไผ่หวานนะจ้า หน่อไม้ไผ่หวานนะจ้า ตอนนี้ป้าเกดก็ ซอยหน่อไม้เสร็จแล้วนะจ๊ะ ป้าเกดก็จะ ต้มหน่อไม้ไว้สักพักเนาะ เพื่อจะไม่ให้มันขม ป้าเกดจะได้แค่ขมน้อยๆขมอำลำนะจ้า ขมอำลำเด้อค่ะ ไม่อยากให้ขมหลาย ป้าเกดอยากให้ขมอำลำค่ะ ขมน้อยๆนะคะ ภาคกลางก็ขมน้อยๆเนาะ หน่อไม้อาจจะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เคี่ยวหน่อไม้เนาะเคี่ยวหน่อไม้สักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปป้าเกดก็จะ ตำพริกค่ะ ต่อไปป้าเกดก็จะใส่ เกลือก่อนนะคะขั้นแรกนะคะ เกลือค่ะใส่ หนึ่งช้อนนะจ๊ะตามใจฉันจ้า แล้วป้าเกดก็จะใส่ ตะไคร้ค่ะ อนุญาตใช้มือนะจ๊ะ ความเคยชินเนาะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ป้าเกดใช้สองสามหัวจ้า ต่อมาก็ พริกค่ะหรือว่าชิลีค่ะ ตามใจฉันเหมือนกันจ้า นะจ๊ะ เผ็ดน้อยเผ็ดมาก แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ ป้าเกดจะให้มีสีสันหน่อยนะจ๊ะ เอาไว้ ตบท้ายคลิปแต่นี่บวกไปหน่อยนะคะเคล็ดลับของป้าเกดเองจ้ะ ใส่ไปอีกหน่อยจ้ะ โอ้ย มันจะเผ็ดหลายเนาะ โอเคจ้า เป็นไว้โลด ตำค่ะ อืมอืมอืมร้องเพลงได้เลยนะจ๊ะตามจ้าพี่เข้าตาจ้า ดีน่าจ้า จะช่วยย่าตำไหม ดีน่าจ้าจะช่วยย่าตำไหม
ไม่
แล้วทำอะไรนะจ๊ะ
ถ่ายคลิป
จะต้องทำอะไรจ๊ะ ตำจ้า มาซอยกันตำนะคะ จริงๆแล้วป้าเกดไม่อยากจะแกงเลยหน่อไม้เนี่ยเดี๋ยวอดใจไม่ไหวค่ะเพราะมันมีปลาร้าค่ะ เป็นกรดไหลย้อนเขาไม่กินปลาร้านะจ๊ะอาจจะชิมได้เล็กน้อยเด้อค่ะ ป้าเกดลืมบอกไปนะจ๊ะว่า ป้าเกดจะข้าวเบือนะป้าเกดจะไม่มีนะจ๊ะแต่ป้าเกดจะใช้แป้งข้าวเจ้าละลายน้ำจ้ะ หัวหอมจ้า ตามใจฉันนะจ๊ะ ป้าเกดก็จะใส่แค่นี้ตอนนี้ป้าเกดก็จะใส่ตะไคร้ที่ หั่น ตำและอันนี้มันเหลือนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วเนาะใส่ไปค่ะ มันจะได้มีความหอม นะคะ ทุกคนคะ สีสันค่ะ เข้าออก เข้าไปคงจะอร่อยแต่เวลาออก ต้องชวนคิดละค่ะ ใส่นะคะ ป้าเกดใส่ไปแล้วนะคะพริกค่ะ ทุกคนเคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ น้ำล้างครกค่ะ อย่าทิ้งนะจ๊ะ น้ำล้างครกค่ะ เสียดายนะจ๊ะ จะได้จ้ะไอ้นั่นน้อยไปหน่อย น้ำยะนางไม่เข้มข้นเลยจ้ะ น้ำยะนางน้อยมากเลยค่ะ รอสักพักนะคะป้าเกดจะเคี่ยวสักหน่อยนะจ๊ะ ป้าเกดขอเคี่ยวสักหน่อยจ้ะรอสักแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะจ๊ะ อันนี้นะคะป้าเกด ไม่มีข้าวเบือค่ะป้าเกดจะใช้แป้งข้าวเจ้านะจ๊ะ ใส่จ้ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะจ๊ะ ใส่แล้วต้องรีบคนจ้ะ ใส่ตอนแกงจะได้ที่นะจ๊ะ หน่อไม้มันก็จะยังขมหน่อยๆอยู่นะจ๊ะ ชำนาญการน้อยจ้ะ ต่อไปป้าเกดก็จะใส่ปลาร้านะจ๊ะ เดี๋ยวไปหากระชอนก่อนนะจ๊ะ ไม่งั้นก้างจะติดคอ ปลาร้าจ้ะ เปิดแก๊สหน่อยจ้า เดี๋ยวปลาร้าเหม็นคาวจ้า อันนี้ทำแบบบ้านๆนะจ๊ะ ทุกคน แต่ป้าเกดก็ไม่เคยกินเผ็ดมานานแล้วนะจ๊ะ แค่ชิมเล็กน้อยๆเนาะ ทำให้ลูกทำให้เพื่อนบ้านจ้ะ ชิมจ้ะ ไม่รู้ก้างจะไปติดคอคนไหนมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเผ็ดค่ะ ชิมไปนิดเดียวก็เผ็ดละ เพราะป้าเกดเป็นกรดไหลย้อนเป็นลำไส้อยู่ใส่ปลาร้าจ้า ใส่เข้าไปนะจ๊ะ เลิฟเลิฟจ้า ใส่ไปก่อนนะจ๊ะ ใส่ก่อนนะจ๊ะ อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งนะคะ เล็กหน่อยนะจ๊ะ ปลาร้า ปลาร้าป้าเกดยังไม่ได้ออกจ้า ทุกคนดูไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็จุ๊บค่ะ มาไว้ตรงถังขยะก่อนนะจ๊ะ ไอ้ที่มันเหลือเราก็กลั้วลงไปจ้ะ เทลงไปจ้ะ เสียดายจ้ะ เกดก็จะรีแก๊สมาหน่อยนะจ๊ะ คนให้ถึงก้นบึ้งเลยค่ะ ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ ใส่แป้งลงไปแล้วกลัวแป้งมันจะติดค่ะสีสันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะจ๊ะ เพราะว่ายะนางมันน้อยจ้ะ ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ มันไม่ได้มีตลาด ตอนเช้าป้าเกดก็ไม่ได้ไปตลาด เพื่อนมาบอกว่าจะให้หน่อไม้ก็มันก็บ่ายสองมาแล้วจ้ะ วิ่งไปตรงไหนก็ไม่ได้ ไปเจอบ้านน้องก็มีอยู่นิดเดียว ตอนนี้ป้าเกดยังไม่ได้ใส่ผักนะ ป้าป้าเกดขอชิมหน่อยนะจ๊ะ อืมพอได้อยู่ค่ะเดี๋ยวป้าเกดขอใส่น้ำปลาก่อนนะจ๊ะ ใส่น้ำปลา ต่อได้ต่อด้วยผงนัวจักหน่อยเด้อค่ะ ผง นี่นะคะ ช้อนของป้าเกดค่ะนิดเดียวนะจ๊ะ นิดเดียวค่ะ เท่าขี้ตาแอ๋งค่ะ ยูโน่ขี้ตาแอ๋ง ป้าเกดก็จะใส่สักสอง บ่วงน้อยๆนะจ๊ะ โอ้ย my god อย่างนี้เลยจ้าเท่าแล้วไม่มีอะไรดีเลยจ้า คนจ้า เพื่อนบ้านบอกว่า ป้าเกด เสร็จแล้วก็เอามาให้กินบ้างนะเพราะแกงภาคกลางกับแกงทางภาคบ้านป้าเกดไม่เหมือนกับป้าของหนูเลย ป้าเกดก็เซ yes เลยนะคะ แต่จะกินได้หรือไม่ได้ก็ว่าไปนะจ๊ะ ทุกคน เดี๋ยวหน่อยค่ะขอชิมหน่อไม้หน่อยเด้อค่ะ ว่าหน่อไม้มัน สุกไหม หน่อไม้ป้าเกดจะใช้หั่นอย่างนี้นะจ๊ะป้าเกดจะไม่สับค่ะ เวลาเคี้ยวแล้วมันจะได้รสชาติกรุบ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 นะคะ ถ้าสับไปแล้วเหมือนกับเราทำ หน่อหน่อไม้หน่อไม้แช่บ้านนะจ๊ะภาษาบ้านเราก็ลืมไปแล้วเนาะ แต่ภาคกลางเขาเรียกหน่อไม้แช่บ้าค่ะ ปลาร้าป้าเกดก็กินไม่ได้ค่ะ ลาวแท้ๆก็กินปลาร้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่าวสาเหตุเป็นไซนัสค่ะ อืม ขอเคี่ยวไปอีกหน่อยนะจ๊ะ เพราะหน่อไม้มันยังขมอยู่จ้ะ เริ่มได้ที่แล้วนะจ๊ะป้าเกดก็จะใส่นี่จ้ะ มีนี่ด้วยจ้ะ บักอือค่ะ บักนอยค่ะ เห็ดสนุนค่ะ ฟักทองค่ะ บวบค่ะ เห็ดค่ะเห็ดหูหนูค่ะ ใส่ค่ะอืมอืมเผ็ดจ้ะ เผ็ดนะจ๊ะ ใส่ไปจ้า ทุกอย่างใช้มือเด้อค่ะ ขอขอประทานโทษประทานอภัยนะจ๊ะ มันไม่ถนัดเด้อค่ะ เท้าแล้วค่ะ จับหยังกระตะมกตะเงียนค่ะ เซอเซอซาซาค่ะ ก็ขอประทานโทษประทานอภัยนะคะ ขอประทานโทษประทานภัยค่ะ สวดเห็นไหมเห็นไหมคะ สวดจุ้มกุ้มเลยค่ะ สวดจุ้มกุ้มเลยค่ะ ผักค่ะ ใส่ผักมากไปค่ะ มันก็เลยสวดจุ้มกุ้มค่ะ หมอหมอกันน้อยค่ะ หม้อมันเล็กนะจ๊ะ หม้อมันเล็กจ้ะ หม้อมันเล็กกว่าใจ ใจเนี่ยมันอยากให้เป็นหม้อใหญ่ๆจ้ะ มันจะได้ไปแจกเพื่อนๆเยอะๆ โอ้โห ล้นเลยค่ะ ล้นเลยค่ะทุกคน อันนี้ป้าเกดก็จะใส่แล้วนะ เห็ดค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูนะคะ ไม่ใช่เห็ดหูคนนะคะ ถ้วย ชามค่ะ จะว่าถ้วยก็ไม่ใช่นะจ๊ะ สวยเนาะ เดี๋ยวป้าเกดจะไว้สักแป๊บนะจ๊ะ นานๆแกงค่ะ หลงหลุมลืมลืมจ้ะ เพราะมันเท่าแล้วจ้ะ เท่าคักๆค่ะ อีกจักหน่อย ป้าเกดก็จะใส่ผักขานะคะ ผักขายูโนผักขา ชะอมค่ะ ผักอีตูค่ะ แมงรักค่ะ รออีกสักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะจัดให้ค่ะ มันจะได้หอมๆโอ้ยเปียกหมดเลยจ้า ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ ฝึกใหม่ค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะจ๊ะ ขอให้พี่ๆน้องๆเข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าเกดกันเยอะๆนะจ๊ะ ป้าเกดเห็นได้คอมเมนต์กลับมาหาป้าเกดนี่ป้าเกดชื่นใจจังค่ะ เมื่อก่อนป้าเกดส่งแต่คอมเมนต์ไปให้บรรดาน้องๆหรือพี่ๆทั้งหลายนะจ๊ะ ทุกคนจะต้องรู้เลยค่ะ อาจจะไม่มีคอมเมนต์แต่ดูค่ะ ดูสะใจเลยค่ะ ไม่เคยค่ะ กดไลค์กดแชร์ไม่เคย จนมาเรียนรู้ที่หลังหลานสาวว่าย่าต้องกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ค่ะ นะคะ ต่อไปนี้ ป้าเกศก็จะใส่ ผักขาค่ะโอ้ยเยอะขนาดเลยค่ะ ผักขี้ตูค่ะ สวดจุ่มกุ้มเด้อค่ะ หลายคักๆค่ะ เยอะมากเลยจ้ะ มีไฟสักหน่อยนะจ๊ะโอ้ยหมดเลย โอ้ยเตาแก๊สเตาแก๊สค่อยหมดเลยจ้า เตาแก๊สค่อยหมดเลยจ้า เตาแก๊สค่อยหมดเลยจ้า เช็ดจ้ะเช็ด เช็ดจ้า กระเด็นเส้นซ่านหมดเลยจ้า ปิดแก๊สก่อนนะจ้า โอ้ย ปิดแก๊สก่อนนะจ๊ะ ช่วยงัดหน่อยจ้า มันไหม้แล้วจ้าโอ้ยหอมจ้า ใบแมงลัก กับผักขาค่ะชะอมจ้า หอมจริงๆจ้ะ หอมชื่นใจเลยจ้ะโอ้ย ป้าเกดอยากกินจังเลยแต่ป้าเกดกินไม่ได้ป้าเกดกินได้แต่กิมจิอย่างเดียวจ้ะ หม้อลูกเล็กเกินไปจ้าพี่น้องจ๋า ถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้นะจ๊ะจะได้กิน แกงหน่อไม้กับป้าเกดจ้ะ โอ้โห ป้าเกด ลืมอะไรไปอย่างค่ะ แต่มันก็เผ็ดแล้วเนาะ ลืมใส่ลูกโดดจ้ะ ลืมใส่ลูกโดดเลยจ้า ทุกคนจ๋าดูสิจ้าเต็มเลยจ้า อันนี้ก็เสร็จเป็นอันว่าป้าเกด ป้าเกดแกงก็ ดูนะจ๊ะ สีสันจ้ะ คลิปนี้นะคะ ป้าเกดก็ขอขอบคุณมากๆจ้ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์ให้ป้าเกตป้าเกตก็ขอให้ท่านปังๆกันทุกคนนะจ๊ะผ่านไปด้วยดีนะจ๊ะจับมือไว้เนาะน้องใหม่ทั้งหลายแหละเนาะ ป้าเกตก็ขอฝากกำลังใจ ให้แก่น้องๆพี่ๆแล้วก็ป้าเกตก็ขอกำลังใจจากน้องๆทั้งหลายนะจ๊ะ วันนี้ป้าเกตก็ แกงหน่อไม้ค่ะถึงมันมันไม่สมบูรณ์แบบก็ยังโอเคนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ป้าเกตด้วยนะจ๊ะแล้วก็ ติ๊งติ๊งจ้า love love เออค่ะ bye bye